สวัสดีค่ะ FC มาเช้านี้มาเยี่ยมยายทองรัตน์อีกแล้ว มากินกาแฟกาแฟดำมาแบบสั้นๆ แป๊บหนึ่งกินกาแฟดำสักหนึ่งถ้วย แล้วก็จะพากันไปหาเลาะนะคะผู้ใดจะไปเลาะน้ำยายมาเด้อมาเด้อ
บ่ทันได้นุ่งจักเที่ย ตัดมากองพูนๆอยู่บ่ได้นุ่งจักเที่ยก็มี
ตัดเสื้อผ้าตัดแล้วบ่ใส่ตัดมาเฮ็ดหยังเสียดายเงิน
เอ้ามันบ่ทันได้ไปทางใดเนาะ
ยายทองรัตน์เลาจ่ม ผ้าซิ่นไหมเลาหลายหลายผืน เลาไปตัดเบิดตัดแล้วก็บ่ใส่แล้วก็มาจ่มบัดทีนี้ก็ใส่บ่ได้เพราะว่าหุ่นมันบ่คงที่ จ่มติปอดติปอดอยู่นี่ล่ะ
คันผืนใดงามนุ่งอยู่นั่นแหล้ว
อ๋อผืนใดงามใส่อยู่ว่าซั่นว่า
ผืนใดบ่งามขาดทิ้งซื่อๆบ่นุ่ง ไหมก็ไหมโลด
ไหมนี่เอาไว้โดนๆมันกัดเดะยายมันเป็นรูผ้ามันขาดตรงหนูเคยมีอยู่แต่ว่า
มันขาดโลดขาดก็เอาทิ้ง
คันเอาไว้โดนก็สิมีราคาเดะล่ะมีคุณค่าหลายหลาย กาแฟแก้วที่ 2ของยายแล้วปกติยายตื่นเช้าขึ้นมายายก็จะกินละตื่นเช้าขึ้นมากินกาแฟทุกวัน วันนี้อากาศดีดีออกมาหายายทองรัตน์จะพากันไปเอาผ้า แล้วก็ไปตลาดด้วย แล้วมาแวะกินกาแฟนำกันก่อนแล้วก็มาทำ คลิปสั้นๆ กินกาแฟนะคะ บ่มีอิหยังกินกับ <laughs> มีแต่กาแฟล้วนๆ ขนมปังก็ไม่มี กินกาแฟดำมันกินกับขนมปังบ่ได้มันเป็นบ่เข้ากันขมกับหวาน ส่วนใหญ่ยายกินกาแฟแล้วยายจะไม่มีขนมกินด้วย จะกินแต่กาแฟล้วนๆ ถ้าไปกิน 3 in 1 ก็ 3 in 1 ล้วนๆ ถ้ากินกาแฟดำก็กาแฟกับน้ำร้อนล้วนๆ จะไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็จะบ่มีขนมกินข้างเคียง กินแต่กาแฟล้วนๆ หมดแล้วหมดแล้ว ถ้าชอบถูกใจ กด Subscribe ให้ยายตุ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ในที่สุดกาแฟดำก็หมดแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย